สวัสดีครับ วันนี้มาประกอบนะฮะ Heat Edge Heat Edge นะ เกือบพูด Heat Edge Green จริงๆมันมีตัว Special อันหนึ่งนะ เป็น Heat Edge Green นะฮะ เมื่อสุดยอด Open Box สมัยก่อนนะ ต้องบอกว่าสมัยก่อน สมัยนี้ไม่ใช่ละ เพราะว่าตอนนั้นไม่มียาง Super Hard นะครับ โอเค ตัวนี้เป็น Heat Edge ก็คือเป็นรุ่น 2 ต่อจาก Bart Aero นะฮะ รหัส 18036 น่าก็ยังพอมีขายอยู่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไปไม่เป็นรถที่นิยมมากมายนะฮะ อันเนื่องจากอาจจะมีปัญหาด้านการแต่ง ในส่วนของด้านหน้านะครับ ซึ่งด้านหน้า ค่อนข้างจะคุมโครงมาเยอะหน่อยนะฮะ โอเค ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ข้างในนะฮะ ก็จะมี Body Heat Edge นะฮะ สีแดงนะฮะ ตรงคอนเซ็ปต์นะครับ แล้วก็ยางจะเป็นยางแบบยางนิ่มนะฮะ แล้วก็ชุดเฟืองก็ อย่างที่รู้กัน แล้วก็โครง MA นะ part สีฟ้านะครับ แล้วก็ลอซี่นะฮะ ลอซี่ ถ้าไม่นับพวก Heat Edge Bart Aero มีตรงไหนอีกบ้างที่เป็นสีขาว ก็จะมีของโครง VZ นะฮะ Iron Base นะฮะ อันนี้สติกเกอร์ Heat Edge นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะประกอบกันนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็นั่นแหละทำสี body พร้อมแปะสติกเกอร์ก็ทำแยกไว้นะฮะ ช่วงนี้จะประกอบเยอะหน่อยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาพวกเนี้ยไปทำแนวการแต่งของแต่ละรุ่นนะฮะ โอเค ไปดูกัน โอเคครับ ก็เริ่มประกอบกันเลยนะฮะ ประกอบโครง MA ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ส่วนใครที่อยากดูการประกอบที่ มันค่อนข้างละเอียด แล้วก็มีการอธิบายนะฮะ สามารถดูได้ที่ playlist ของ Mini 4 Wheel Basic ประกอบโครง MA นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือประกอบไปเรื่อยๆนะฮะ อาจจะมีพูดถึงบ้างในบาง ช่วงบางตอนเพื่อไม่ให้คลิปมัน ดูมีความเงียบเกินไปนะครับ นี่ อันนี้ก็ใส่มอเตอร์ไปนะฮะ สเต็ป MA ก็ จะมีแค่บางจุดที่มัน บังคับให้ใส่ตามสเต็ปนะ ไม่ได้แบบว่า ใส่ตามใจชอบเหมือนพวก FMA อะไรพวกเนี้ย หรือโครงอื่นนะฮะ จะมีบางช่วงบางตอนแค่นั้นแหละ เช่นสะพานไฟมันเป็นสเต็ปแรกที่มันจะต้องใส่จริงๆ เพราะว่า มันอยู่ด้านในของตัวโครงนะฮะ ประมาณนั้นเลยเนาะ MA ถ้าเกิดว่า เราทำตัว ไอ้อะไรนะ ไอ้ตัวที่ดันสวิตช์ล็อก สะพานไฟหายเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างไหม ก็ หาอะไรที่มันยาวๆแหลมๆดันตรงเนี้ย มันก็หลุดแล้วสลักนะ ก็ลองดูแล้วกัน ผมก็ยังไม่เคยทำหายสักทีนะฮะ เพราะมันเป็นของที่มันต้องใช้นะ จริงๆ Heat Edge ถ้า เป็นตัว part แดงน่าจะสวย กว่า part น้ำเงินหรือเปล่า แต่ว่าตัว part แดงผมก็มีอยู่นะไว้เดี๋ยว แต่ง Heat Edge พวก VMAX J ครับอะไรพวกเนี้ยก็ ค่อยเอามาลอง ดูนะฮะ โอเค ล้อ อย่างที่ผมบอกอะล้อซี่ไม่ยาก เพราะว่ามันไม่ต้อง ดันเขาเรียกว่าอะไร หาจุดที่มัน มีก้าน ให้ตรงกันทั้งซ้ายขวานะมันแบบดันได้เลยอะไรเงี้ย โอเค เฟืองนะครับเฟือง ฝาครอบ ที่ล็อกฐาน แล้วก็ เบรก หรือว่าสเกิร์ตหลังก็ได้ แล้วแต่จะเรียก เสร็จ roller นะครับ โอเค เหลือโลอีก3ตัวนะ ส่วนใหญ่ ไอเรื่อง ประกอบ ไม่นานเสียเวลาส่วนไหนที่สุดก็น่าจะเป็นขันน็อตนี่แหละนะ โอเค จะหมดแล้ว เหลือโรยตัว เรียบร้อยครับ อ่ะ ต่อมาก็อย่างที่รู้ๆกันเนาะอย่างที่ชอบนะฮะ หลายคนอาจจะรอนะฮะ ทำสี body พร้อมแปะสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำแยกไว้คลิปเนี่ยเป็นแบบแปะสติกเกอร์ทำสีเป็น detail โดยเฉพาะเลย ส่วนอันนี้ก็คือ ภายในคลิปนี้ที่เป็นคลิปประกอบเนี่ยก็คือมันจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเค ไปดูกัน ก็เสร็จแล้วนะฮะสำหรับ body ทำสีแปะสติกเกอร์นะครับ ใครอยากดูนะฮะรายละเอียด detail นะฮะตรงไหนติดตรงไหนสามารถดูได้ที่ท้ายคลิปจะแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะ โอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะชอบถูกใจกดติดตามนะฮะสนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ อยากได้รถทามิยาสวยๆซื้อได้จากร้านไวรัส mini4wd นะฮะหรือว่าจะแนะนำผลิตภัณฑ์สายล่างก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ